ครับ สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับ ก็พากันไปซื้อสระ ต้องมีเรือครับ เดี๋ยวเพื่อนที่ยากครับ ใส่คู่ใจครับ มีเรือ วิถีชีวิตของไทกะเลิงครับ ไป ไปเบิ่ง ไปพี่น้อง ไป
ฮะ งูลงนี่บ่ ลัดไปคุกเนี่ย ก่อสร้างของทาง
มา พาข้อยอย่าฟันแห้งครับนี่ โอ้ย พาข้อยอย่าฟันแห้งครับ นี่กำลังสิตั้งแคมป์ กำลังขุดเตาครับ เตาดินสมัยตะกี้ เตาดินเตาดำนะครับพี่น้อง เจาะฮูเข้าไปนะแม่
เดี๋ยว
ทางนี้ก็เป็นอันนั้นครับ สระโบราณครับ สระคนสมัยตะกี้ เพิ่นเอาจกขุดเอาครับ บ่ได้เลิกปานใด สระแต่พ่อแต่แม่ครับ อันนี้กำลังดูดออกครับ จักสิแห้งยามใด มื้อแลงเห็นบ่ ตอนนี้ 9 โมง 10 โมงเลย กำลังขุดเตาเตรียมหาปลามาต้ม ขาว พาข้อยอย่าฟันแห้ง
แล้วเลย
แล้วมึงก็ซักลงว่ามึงก็ท่าพระบ่ เออ หากะตั้งเครื่องแล้วครับ บ่มีเวลา บ่มีมือถือ ที่ลงไปน้ำก็ย้านโทรศัพท์ตกน้ำ เลยเฮ็ดแล้วจั่งมาถ่ายพี่น้อง นี่ มีครับ กำลังขุดเตา เจาะเตาอยู่ครับพี่น้อง เตาถ่านเพิ่น ฟืนกะชั่งกิโลขายว่าซั่น อันกูเอาพันสองข้าง เสียเวลาพันหยังหลายข้างแท้นี่ อันนี้หาเบิ่งได้ไหม
นี่ได้เลย
แต่ข้างอย่างของอันนั้นเหรอวะ โอ้ย มึงบอก
<laughs> หาค่อยอย่าพันแฮงเลยเว้าอยู่
พอดี
กูพันหยัง สมองก่อน
ครับ ตั้งแคมป์แล้วแล้วพี่น้อง
มาครับ คือเขา
เออ บ่มีตากล้องถ่ายกันแนวนี้เลย
ครับ มีทางลงเล่นน้ำนี่
ครับ
โอ้ มียังไงนี่ กระต่ายบ่
กระต่ายชุดแดง
กระต่าย
นี่ครับ
โอ้ นกเป็ดน้ำดีบ่ฮู้
เออ กำลังเจาะเตาอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ควันขึ้นเลย
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอันนั้นแบบเตาปฏิกรณ์
แม่นครับ ฟืนกะชั่งกิโลขายว่าซั่น นี่กำลังเจาะอันที่ระบายควันเพิ่นเว้า พี่น้องทางนั้นก็หาปลา หาปูหาปลาอยู่พุ้น พากันงมอยู่พี่น้อง มึงดูเห็นอะไรนี่ ที่ระบายควันนี่ มันสิบ่อันเจื้อยลงบ่นะฮะ
บ่
แม่นบ่
เออ มีดินอยู่
มองความนี่จักมันหยังแหละ
บ่ได้กินแหละ
บรรยากาศอันนะ นาดินเหลือง นาหนองไฮ่พี่น้อง ไปเบิ่งดูอันน้ำมันแห้งแล้วบ่ฮะ
ไอ้ว่ามันเหลือง
ลงยูทูบได้ มาครับ หม่องเก่านี่
เห็นปะ
ครับ หม้ออันนั้น เตาโบราณกับสระโบราณ คนตะกี้ขุดไว้ บ้านเก่าบ่นี่
มันคือส้มอยู่อะ
บ้านเก่าโพธิ์ศรีพี่น้อง
มันก็กิน
ต้มปลาสูตรไทโพนค้อน อร่อย อร่อย
ส้มบ่
โอ้ย แล้วกูก็ซิด
มะขามเปียกฮะบ่ส้ม
น้ำนี่
เออ เป็น
ลิงา
น้ำทางน้ำเย็นนะนะ ขวดยาวฮะ
บ้า
กูยืนอยู่ไหน เฮ็ดคลิปดูนี่ เฮ็ดโซเชียลอะไรเนี่ย กูหายันนี่ ไปตีบอลเลยได้นี่
สิไปตีบอล
ตีบอลเลย
โอ้ยกองซุปสิกินละบ่
ส้มกระดอก ต้มเสร็จแล้วเว้ย
เบิ่งดูฮะ
มีอะไร
เป็ดน้อยนี่
ไปอันนั้น
พูด
เออ ต้นกินกับกินเป็นซอกไป
กิน
มือกับวันล้าง
เอาคนผู้นี้ละไป
ไป
เซฟมึงเป็นผู้เฮ็ดเซฟ
ฮะ
โอ้เด็กการ
เอากิน
มีมันต้มเซฟ
มันคือคนละกรุ๊ปคือ
เรียกจิบข้าวน้อยนี่เอายกปันกันไป
เอาเข้าบันไดอะไร
สวัสดีครับ เต้าอย่างขับเลย อายุงกัด เต้ามาเป็นพญานาค
อยู่น้ำนองนี่ละมันบ่ไปพี่น้อง เหี้ยเบิ่ง
บ่หนาวตรงนี้
แมงกะเต้าเลย
นี่แมงกะเต้าโอ้ตัวไง
แมงกะเต้า แกง
ภาษาไทยมีอย่างวะ
ตับเต่า
ตับเต้าอ๋อแกงกิบเต้า สิดิสิดิ
เต้าลงน้อง
เต้าลงน้องโอ้แม่นๆเลยฮะเนาะโอ้ลงเลยฮะ
ส่งเราเต้าลงหนองเดากับ
เออ กว้างเทวานามนี่ กูยานโทรศัพท์ บักโนเพิ่นบ่เชื่อฮะกูโทรศัพท์ลงกุดแคน บ่เชื่อฮะบักโน โทรศัพท์ลงกุดแคน นี่ครับใคร เดี๋ยวเฮ้ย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 มีตัวโอ้
นี่ก็อยากเป็นบ้าน นี่ไปเสียสะของโลนไว้
เอาเต้าขึ้นน้องมาดิ อย่าทะลาดเด้อ มันก็กว้างผลึกอันนี้ เนาะ
มายังไงนี่
ดูครับ
โอ้ เนี่ย ตัวเนี้ยเจ้าน้องนี่
หนุ่มคำเตย น้องเอ๋ย เจ้าลืมแล้วบ่ คนรูปไม่หล่อ แต่ใจอ้ายก็ฮักจริง หากน้องไม่เชื่อ ลองรักกับพี่ยอดหญิง รับรองพี่ไม่ทอดทิ้ง ฮักจริงมิใช่จอมปลอม หนุ่มบ้านดง น้องคงจะรู้จักดี อยู่นามานานหลายปี ยังบ่มีคนฮักกับเขา พบเจ้าครั้งแรก รู้สึกแปลกในหัวใจเรา สงสัยคงอยากรักเจ้า น้องสาวจงได้ปราณี พี่เป็นชาวดิน หากินอยู่แบบชาวนา วอนเจ้าสงสารเมตตา รับพี่ยาเป็นแฟนได้ไหม รักพี่สักนิด แค่นี้ก็ชื่นหัวใจ สุขสมอารมณ์หมาย พี่หวังใจแอบรักคนดี สาวคำเตย น้องเอ๋ยเห็นใจอ้ายบ่ สิให้แม่พ่อ สู่ขอมาเป็นสะใภ้ อยากฮู้ค่าดอง น้องเจ้าสิแพงส่ำใด อ้ายยินดีสิให้ เพราะหัวใจฮักเจ้าคนเดียว สาวคำเตย น้องเอ๋ยเห็นใจอ้ายบ่ สิให้แม่พ่อ สู่ขอมาเป็นสะใภ้ อยากฮู้ค่าดอง น้องเจ้าสิแพงส่ำใด อ้ายยินดีสิให้ เพราะหัวใจฮักเจ้าคนเดียว